อ่ะรูปแบบสุดท้ายนะคะ รูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่ 3 ของเราเนาะเราเรียกมันว่า multiple allele multiple allele หรือถ้าใช้เป็นภาษาง่ายๆเนาะเขาจะพูดถึงเรื่องหมู่เลือด หมู่เลือดนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องแยกก่อน หมู่เลือดเรามีทั้งหมด 4 หมู่ ถูกไหมมีอะไรบ้าง A B AB แล้วก็ O ถูกไหมดังนั้นอยากให้ทุกคนจำแบบนี้ อันนี้เป็นตารางการให้เลือด A B AB O ดูทิศทางนะ เส้นสีเขียวคือทิศทางที่สามารถให้เลือดได้ หมู่ O สามารถให้เลือดได้ทุกหมู่ โอเคไหมหมู่ O ให้ B ได้ ให้ A ได้ ให้ AB ได้ และให้ตัวเองได้ แต่เขารับจากใครมาไม่ได้เลย โอเคไหม เพราะถ้าสมมติว่ารับจาก B มา รับจาก A หรือรับจาก AB มา ตกเลือดจะตกตะกอนแล้วคนที่เป็น O เนี่ยจะตาย โอเคป่ะ ดังนั้นจำไว้ว่า O เนี่ยคือผู้ให้อย่างเดียวรับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นลูกศรสีดำ ลูกศรสีดำดูนะ A ให้ AB ได้ B ให้ AB ได้ และ AB ก็ให้ตัวมันเองได้ ความหมายง่ายๆก็คือ AB เป็นหมู่เลือดที่รับได้อย่างเดียว และก็ให้ใครไม่ได้เลย โอเคป่ะ ไม่เหมือนกับ O เห็นไหม O ให้อย่างเดียวรับไม่ได้ B AB รับอย่างเดียวให้ไม่ได้ ส่วนอีก 2 ตัวที่เป็น A กับ B A กับ B จะให้กันไม่ได้ A ต้องให้ A ได้ B ต้องให้ B ได้ แต่จะให้ข้ามแบบนี้ไม่ได้ โอเคนะ อ่ะ อันนี้คือหลักการให้เลือดนะคะ ดังนั้นเราจะมาดูจีโนไทป์ก่อน เราจะมาดูจีโนไทป์ของหมู่เลือดนะคะ หมู่เลือดของเรามี 4 หมู่เนาะ A B AB แล้วก็ O อ่ะ เริ่ม หมู่แรกคือหมู่ A หมู่ A จีโนไทป์จะเขียนได้เป็น I A ใหญ่ I A ใหญ่ หรือ I A ใหญ่ I เล็กก็ได้ มี 2 รูปแบบเนาะ ต่อไปหมู่ B คล้ายกับหมู่ A เปลี่ยนจาก A เป็น B เฉยๆ ก็คือ I B ใหญ่ I B ใหญ่ หรือ I B ใหญ่ I เล็ก ต่อไปหมู่ AB AB มีแค่รูปแบบเดียวนะคะ คือ I A ใหญ่และ I B ใหญ่ และหมู่สุดท้ายคือหมู่ O หมู่ O ก็มีแค่รูปแบบเดียวคือ I เล็ก I เล็ก โอเคไหม ดังนั้นอันนี้คือจีโนไทป์ของหมู่เลือด ถามว่าต้องจำให้ได้ไหม ต้องจำให้ได้ โอเคไหมคะ เพราะถ้าเราจำได้เราก็สามารถไปคำนวณได้ ทีนี้เราไปคำนวณกัน การคำนวณมีอยู่2ข้อโดยประมาณ โอเค ข้อแรกอ่านโจทย์เขาบอกว่า A นะคะ หมู่เลือด O แต่งงานกับ B หมู่เลือด A โอเคนะ ดังนั้นตีความก่อน A เป็นหมู่เลือด O ถูกไหมนาย A นาย A เลือดกรุ๊ป O ดังนั้นเลือดกรุ๊ป O จีโนไทป์เราเขียนได้แบบเดียวคือ I เล็ก I เล็ก แต่นาง B เป็นเลือดกรุ๊ป A ถูกไหมคะ ซึ่งกรุ๊ป A เขียนได้2รูปแบบคือ I A ใหญ่ I A ใหญ่ หรือ I A ใหญ่ I เล็ก ได้2รูปแบบ ดังนั้นข้อนี้คิด2กรณี โอเคไหม ข้อนี้ยากหน่อยนะคะ ข้อนี้ไม่ยากหรอกแต่เยอะ คิดได้2กรณี กรณีแรก สมมติ อันนี้คือรุ่นพ่อแม่ เราต้องเริ่มที่รุ่นพ่อแม่คือนาย A กับนาง B เนาะ A เขามีอย่างเดียวแหละ คือเอา I เล็ก I เล็ก ถูกไหม เขาเป็นเลือด O แต่ตัวแม่เป็นได้2แบบ ดังนั้นเราเอาตัวนี้มาคิดก่อน ก็จะได้เป็น I A ใหญ่ I A ใหญ่ โอเคนะ จากนั้นทำไง แยกเซลล์สืบพันธุ์ลูก ปึ๊บ ก้อนของ I เล็ก I เล็ก ก็แยกได้2ตัวคือ I เล็ก I เล็ก ก้อนของ I A ใหญ่ก็แยกได้2ตัวก็คือ I A ใหญ่ แล้วก็ I A ใหญ่ ดังนั้นเขาถามหารุ่นลูก รุ่นลูกคือ F1 หาเลยลูก F1 จับโยงเส้น ตัวแรกโยงปุ๊บ ก็จะได้เป็น I A ใหญ่ I เล็ก ต่อไปตัวที่2 โยงไป ก็จะได้เป็น I A ใหญ่ I เล็ก ต่อไปตัวที่3 ปุ๊บ I A ใหญ่ I เล็ก และตัวสุดท้าย ฟึบ I A ใหญ่ I เล็ก เกิดอะไรขึ้น สังเกตดีๆว่าทำไมเอ่ย เห็นไหมคะ มันเป็นตัวเดียวกันหมดเลยเนาะ ดังนั้นคำตอบ จีโนไทป์ นะคะ จะได้รูปแบบเดียวก็คือ I A ใหญ่ I เล็ก และฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์คือหมู่เลือดที่แสดงออก ดังนั้นดูนะ I A ใหญ่ I เล็ก หมู่เลือดที่แสดงออกก็จะเป็นหมู่ A อันนี้คือกรณีที่1 โอเคนะ ต่อไปกรณีที่2 กรณีที่2นะคะ เหมือนเดิมให้รุ่น P ก่อน พ่อใน A เป็น I เล็ก I เล็กอยู่แล้วนะคะ ก็ดึงมา ผสมกับนาง B ที่เป็นคุณแม่ เราจะใช้รูปแบบนี้ ก็จะได้เป็น I A ใหญ่ I เล็ก จากนั้นแยกเซลล์สืบพันธุ์ปุ๊บ ก็จะได้เป็น I เล็ก แล้วก็ I เล็ก อีกอันหนึ่งแยก ก็จะได้เป็น I A ใหญ่และ I เล็ก ถ้าดูดีๆ น่าจะมีอะไรเริ่มเปลี่ยนแปลง ถูกไหมคะ จากนั้นโยงเส้นจับคู่เพื่อหารุ่นลูก คู่แรกจับออกมาได้แบบนี้ I A ใหญ่ I เล็ก คู่ที่2จับออกมาได้แบบนี้ I เล็ก I เล็ก คู่ที่3 I A ใหญ่ I เล็ก และคู่สุดท้าย I เล็ก I เล็ก สังเกตดูเกิดอะไรขึ้น มี2ตัวซ้ำกัน ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาตอบเนาะ จีโนไทป์ของเราก็จะมี2รูปแบบก็คือ I A ใหญ่ I เล็ก แล้วก็ I เล็ก I เล็ก ดังนั้นฟีโนไทป์นะคะ หรือเลือดที่แสดงออกมี2หมู่คือแสดงออกหมู่ A และแสดงออกหมู่ O จบสำหรับข้อนี้ เห็นไหม ถามว่าทำไมเราต้องคิด2ตลบ เพราะว่าอะไร โจทย์ให้มาแค่หมู่ A แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็น A แบบไหน ถูกไหม ดังนั้น A แม่งมี2ตัวเราก็ต้องคิด2กรณี โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายของ multiple allele เขาบอกว่าอะไร ดูโจทย์อ่านโจทย์ให้แตก บอส มีหมู่เลือด B แต่พ่อบอสเป็น O เอาแค่ประโยคนี้ก่อน ฟังไว้นะ หมู่เลือด B มีอยู่2รูปแบบคือ I B ใหญ่ I B ใหญ่ กับ I B ใหญ่ I เล็ก ไอ้บอสเนี่ยเป็น B แน่ๆ แต่เป็น B แบบไหนไม่รู้ แต่ประโยคถัดมาบอกว่าพ่อมันอะเป็น O O เป็น I เล็ก I เล็ก แสดงว่าหมู่เลือดของ B ต้องมี I เล็กผสมอยู่ โอเคไหม หมู่เลือดของไอ้บอสต้องมี I เล็กผสมอยู่ ดังนั้นไอ้บอสจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น โอเคป่ะ เพราะ I เล็กตัวเนี้ยแม่งมาจากพ่อ โอเคนะ อ่ะ ตอนนี้เราได้ไอ้บอสแล้วนะ ต่อไปเขาถามหาอะไร แต่งงานกับต้า ต้าหมู่เลือด AB AB มีรูปแบบเดียว ถูกไหม คือ I A ใหญ่และ I B ใหญ่ ดังนั้นเรามาเขียนก่อนกันงงเนาะ ไอ้บอสนะคะ หมู่ B เนาะ ดังนั้นจีโนไทป์ของมันเป็น I B ใหญ่ I เล็ก I เล็กมาจากไหน I เล็กมาจากพ่อมันที่มันมี O เนาะ กับต้า บอสกับต้าแต่งงานกันปุ๊บ ต้าเป็น AB ดังนั้น AB มีรูปแบบเดียวคือ I A ใหญ่และ I B ใหญ่ อ่ะ คำนวณ เริ่มคำนวณ แน่นอนเริ่มคำนวณต้องเริ่มที่รุ่น P รุ่น P คือรุ่นพ่อแม่คือบอสกับตา บอสเป็น I B ใหญ่ I เล็ก ต้าเป็น I A ใหญ่ I B ใหญ่ เกิดอะไรขึ้น แยกเซลล์สืบพันธุ์ ของบอสก็จะแยกได้เป็น I B ใหญ่กับ I เล็ก ของต้าก็จะแยกได้เป็น I A ใหญ่กับ I B ใหญ่ โจทย์ถามหาอะไร ถามหารุ่นลูก F1 อีกแล้ว ถูกไหมดังนั้นก็ F1 นะคะ โยงเส้นตัวแรกปุ๊บ ได้เป็น I A ใหญ่ I B ใหญ่ โยงเส้นตัวที่ 2 ได้เป็น I B ใหญ่ I B ใหญ่ อ่ะ ต่อไปโยงเส้นตัวที่ 3 I A ใหญ่ I เล็ก และสุดท้ายได้เป็น I B ใหญ่ I เล็ก สังเกตดูการโยงเส้นทั้งหมดไม่เหมือนกันเลย ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราจะตอบนะคะตอบตอบ ถ้าเราจะตอบเขาถามหาอะไร เขาถามหาจีโนไทป์อีกแล้ว ดังนั้นจีโนไทป์ของเราได้ 4 รูปแบบเลย ถูกไหมคะ 1 คือ I A ใหญ่ I B ใหญ่ 2 คือ I B ใหญ่ I B ใหญ่ 3 I A ใหญ่ I เล็ก และ 4 I B ใหญ่ I เล็ก ได้ 4 รูปแบบ ดังนั้นฟีโนไทป์เราไปดูฟีโนไทป์ว่ามันจะได้ 4 รูปแบบเหมือนกันไหมอ่ะ ไปดูรูปแบบแรกแสดงออกถึงหมู่อะไร หมู่ AB รูปแบบ 2 แสดงออกถึงหมู่อะไร หมู่ B รูปแบบ 3 แสดงออกถึงหมู่ A และรูปแบบที่ 4 แสดงออกถึงหมู่ B โอเคไหมถ้าใครยังงงอยู่ว่า เฮ้ย ครูรู้ได้ไงวะว่าแถบนี้มายังไง หนูย้อนกลับไปดูตรงนี้ ไหนวะ นี่ ย้อนกลับไปดูตรงนี้ เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันบอกหมดเลย โอเคเนาะครูได้บอกไงว่าตารางเนี้ยหนูจำให้ได้ เนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยหนูจำให้ได้ว่าหมู่เลือดแต่ละหมู่มันมีจีโนไทป์เขียนเป็นแบบใดได้บ้าง ถ้าหนูจำได้หนูก็สามารถทำโจทย์ที่เป็นหมู่เลือดทั้งสองข้อนี้ได้